สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ quest ต่อสู้นะครับ มาที่เมืองกีคอง ไปที่โรงแรมกันครับ ดูซิว่าเป็นงานอะไรเอ่ย Cargo Company Escort Request เหรอ คุ้มครองกองเรือสินค้าเหรอ ระหว่างที่เราหยุดอยู่ที่เมืองกีคอง ไม่รู้ว่ามีเหตุผลอะไรนะ ขอบคุณมาก เพราะว่าคุณมาถึงที่นี่ เรามาถึงจึงได้มาถึงอย่างปลอดภัย ได้พักผ่อนแล้วก็พอพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้จะได้ออกไป หลายนาทีต่อมา เกิดเสียงอะไรอึกกระทึกเนี่ย มาดูสิ อ๋อ ข้างนอก ดูดิ ทางนี้โปรดระมัดระวัง อย่าให้เด็กจับได้ อะไรวะเนี่ย ลูกค้าจำไว้นะ เรามีบางสิ่งบางอย่าง อย่าให้ใครสังเกตได้ อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่สามารถระบุคนได้ คนนี้คือใคร พูดเป็นร้อยครั้งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วยังมีคนอื่นอีกหรือเปล่า อย่าให้ใครสังเกตได้ละ ไม่ ทำไมเธอต้องทำอย่างนั้นล่ะ พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น คุณยืนอยู่ตรงนั้นนานหรือยังน่ะ ได้ฟังอะไรหรือเปล่า มีความลับอะไรแน่เลย กัปตัน มันแย่นะ เจ้ากลับหัวกลับหางเหรอ อะไรนะ ไม่ใช่เวลาตอนนี้ได้โปรดกัปตัน ฉันขอร้อง อยากจะให้พวกเรากลับไปที่พอตโต้เหรอ คนของพวกเราจะอยู่ในอันตราย ฉันจะอธิบายเมื่ออยู่ในเส้นทางของเราได้โปรด เดี๋ยวต้องไปสู้กับ ไอ้พวกสเปนที่มาโจมตีนะครับ ไปสู้กัน โอเคเจอเป้าหมายแล้วจัดการเลย อ๋อฉันรู้จัก เราถูกโจมตี สเปนกาด คุณพูดถูกแล้วแต่ เราจะต้อง สู้กัน ขอบคุณมาก ที่พาเรามาถึงที่นี่ เราจะต้องช่วยคนของเรา <laughs> งานนี้ยากที่จะทำให้สำเร็จได้นะ เอาละอีกไกลเลยเอาละผมจะช่วย คุณแน่ใจนะ มันซีเรียสมาก สำหรับงานของคุณ ขอบคุณ
Did it work?
เอาสู้กัน
You better get out of our way!
มา มีบทสนทนา เอาทุกคนเตรียมตัวต่อสู้ เอาละเราก็ต้อง ป้องกันลูกค้าของเรา มา อ้าวน้องแมมอะ
Brilliant strategy.
พวกเขามาจากไหน มีคนมาช่วยเยอะเหรอ เรือลำนั้น เราได้รับการช่วยเหลือแล้วทุกคน คิดให้ดีก่อนจะสู้นะ ทุกคน อยู่ในตำแหน่ง ชนเลย
I guess this is the end for me.
ฮะ พ่อขุนช้าง ฟันทีเดียวจม
My adventure is not over yet.
เรียบร้อย คอยก่อนหยุดก่อน ฉันจำคุณได้ ก่อนคุณกัปตัน แต่คุณ ไม่ได้เป็นพวกกลุ่มนั้นนี่ทำไมคุณต้องต่อสู้ด้วย เอาคนกลุ่มนั้น เป็นผู้ร้าย โอ้ serious criminal เลย <laughs> เป็นพวกรุนแรง พวกผู้ร้ายรุนแรงเลย แดม <laughs> อะไรเนี่ย ได้โปรดหยุดต่อสู้ ไปกับพวกเราที่เมืองเซอร์เวีย ฉันคิดว่าพวกเรา ไม่สามารถ จะมีอะไรที่ ต้องการ ภายหลังจาก ทุกสิ่งที่คุณทำกับพวกเรา คุณได้ช่วย พวกเราแล้ว มุ่งหน้าไปที่เมืองเซอร์เวีย โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ นะมุ่งหน้าไปเมืองเซอร์เวียนะครับ
Let's get moving.
ครับมาถึงเมืองเซอร์เวียแล้ว ลูกค้าก็หายตัวไปกับ กาด กับทหาร น่า มีพ่อค้าจาก ทางเนเธอร์แลนด์เหรอ ที่ถ้าจะมีปัญหาอยู่นะ ได้ยินเขาส่งสัญญาณ เขาอาจจะโดน ที่จะ ขโมยของเหรอ ซีซั่น และถูกต้อง ซีซั่นผ่านทาง วังของสเปน เราควรจะคอยอยู่ที่นี่นะ แล้วพวกเราจะกลับมาเมื่อเราทำการ สอบสวนแล้ว หลายนาทีต่อมา กัปตัน ส่วนของทีสั้นได้ถูกเอาออกไปแล้ว เป็นความจริง ว่าพวกเขา ถูก ขโมยของเหรอ โอ้พวกเขาขโมยของเขาไปพวกขโมยของ แล้วก็จะต้องถูกลงโทษนะ ได้ยินว่าพวกเขาเป็นลูกค้าของคุณ คุณควร จะดูให้ดีก่อน เมื่อคุณไปที่วัง เอาไปที่ วัง สเปนนะครับ เมนเซเวีย พวกเรา ไม่ได้ ทำโทษ อะไรมากนัก กับพวกโจรนะ แล้วก็ จับขังในคุก พวกเขาก็จะออกมาในไม่นาน หลายนาทีต่อมา โอ้ กัปตันผมขอโทษ พวกเราจะ ยกโทษให้สักครั้งหนึ่ง ขอบคุณในความร่วมมือแต่ จะไม่มีโอกาสครั้งที่สองอีกนะ เราก็ไปที่ โรงแรมกัน ฉันจะอธิบาย แล้วก็หาอะไรให้คุณ ดื่มกินที่นั่น
What's your business?
ไปที่โรงแรมครับ พวกเรายินดีที่คุณมาช่วยเหลือ ได้ยินว่าคุณถูก จัดการเรื่องอะไรเหรอ เรา ก็ได้ทราบข่าว ตอนนี้ ฉันก็ถูกปล่อยออกมา โดยปราศจากเงื่อนไข กัปตัน คุณต้องระวัง ในการเผชิญหน้ากับทางเนเธอร์แลนด์ ซึ่งจะถูกควบคุมโดยสเปน ไอ้ดอนไหมจะไม่เป็นไร พวกสเปน อ๋อ ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สเปนอาจจะ อยู่เชิงกับทาง ดัตช์อยู่นะ แล้วก็พวกเขาก็เก็บภาษีจำนวนมาก จากเนเธอร์แลนด์ พวกสเปน เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ความสัมพันธ์อย่างนี้เนี่ย ประชาชนซึ่งหมายถึงสเปน มีชีวิต ที่ยากแค้นเหรอ <laughs> เอาเกิดอะไรอีก เอาละก็บอกข่าวไว้นะแล้วก็ ดำเนินเรื่องต่อไป คุณไม่เคยรู้หรอกว่าอนาคต จะ เป็นยังไง อันนี้รางวัลของคุณ ฉันจะจ่าย มากขึ้น สำหรับความเสียหายที่พวกเราได้รับ ขอบคุณมาก จบ quest แล้ว
Now, where should I take you next?